เด็กคนนี้อาจไม่ใช่แค่ดาวรุ่ง แต่อาจคือ อนาคตที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกำลังเฝ้ารอ สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับชื่อที่แฟนบอลแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เริ่มกระซิบถึงกันมากขึ้นเรื่อยๆ ชื่อของเขาคือเชีย เลซี่ เด็กหนุ่มร่างเล็กที่ไม่ได้เกิดมาพร้อมร่างกายแบบนักเตะพรีเมียร์ลีก แต่กลับมีบางสิ่ง ที่เงินซื้อไม่ได้ นั่นคือพรสวรรค์ เชีย เลซี เกิดปี 2007 เติบโตมากับฟุตบอลตั้งแต่ยังเด็ก และเข้ามาอยู่ในอะคาเดมีของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดตั้งแต่อายุยังไม่ถึง 10 ปี ในสนามเขาเป็นปีกซ้ายถนัดเท้าซ้าย แต่สิ่งที่ทำให้โค้ชทุกคนต้องหยุดดู ไม่ใช่แค่ตำแหน่ง มันคือการควบคุมบอลที่แนบเท้า การเลี้ยงกินตัวในพื้นที่แคบ และจินตนาการในการเล่น ที่ดูไม่เหมือนเด็กอายุแค่นี้เลย หลายคนบอกว่า ถ้าคุณมองเขาแค่รูปร่าง คุณจะพลาดทุกอย่างที่สำคัญที่สุดไป แฟนบอลเริ่มเปรียบเทียบเขากับเมสซี่ ฟิล โฟเดน หรือแม้แต่ริยาด มาเรศ ไม่ใช่เพราะชื่อเสียง แต่เพราะสัมผัสบอลแรก และการตัดสินใจที่นิ่งเกินวัย ในเกมเยาวชน เชีย เลซี ไม่ได้แค่เลี้ยงบอลเพื่อโชว์ เขาเลี้ยงเพื่อทำลายโครงสร้างเกมรับ และสร้างโอกาสให้ทีม นี่คือสิ่งที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดขาดหายไปมานาน นักเตะที่กล้าคิด และกล้าเล่นในจังหวะที่คนอื่นลังเล แต่เส้นทางนี้ ไม่สวยงามเสมอไป เชีย เลซี่ เคยเผชิญอาการบาดเจ็บ ร่างกายที่ยังไม่สมบูรณ์ แรงกดดันจากคำว่า wonderkid ในสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดพรสวรรค์ไม่เคยเพียงพอ มีเด็กเก่งนับร้อย แต่มีไม่กี่คนที่ทนต่อความคาดหวัง และเสียงเปรียบเทียบได้จริง คำถามไม่ใช่ว่าเขาเก่งแค่ไหน แต่คือเขาจะอดทนได้นานพอ จนวันที่โอกาสมาถึงหรือไม่ ปัจจุบัน เชีย เลซี คือหนึ่งในเพชรเม็ดงามของอะคาเดมี โค้ชทีมชุดใหญ่จับตามอง แฟนบอลเริ่มรอคอย และสโมสรเอง ก็ไม่รีบร้อน เพราะพวกเขาเคยเรียนรู้มาแล้วว่า การเร่งเด็กเร็วเกินไป อาจทำลายทุกอย่างที่สร้างมา ถ้าวันหนึ่ง เด็กหนุ่มร่างเล็กคนนี้ได้ก้าวลงสู่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด มันจะไม่ใช่เพราะกระแส แต่เพราะเขาพร้อมจริงๆ เชีย เลซี่ อาจยังไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ แต่เขาคือบทพิสูจน์ว่า ฟุตบอลไม่เคยเลือกคนจากรูปร่าง มันเลือกคนจากหัวใจ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังจนจบ ถ้าคุณชอบเรื่องราวของดาวรุ่ง อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามช่องของเรา เพราะบางครั้งนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อาจเป็นคนที่คุณยังไม่รู้จักในวันนี้